สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีผลบั้งไฟ รายการบั้งไฟ <laughs> มื้อนี้มีรายการบั้งไฟนะครับผม มาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม รายการบั้งไฟนะครับ บ้านแค่ ตำบลฟ้าฮวน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันที่ 25 เมษายน 2566 นะครับผม บั้งที่ 1 แค่อีสานครับ บั้งที่ 2 อูธนพัฒน์ฟาร์มนะครับ บั้งที่ 3 ไวละเริงนะครับ บั้งที่ 4 เทพฟ้าประทานนะครับ บั้งที่ 5 อีสานคลาสสิก วงเล็บฟ้าประจักษ์นะครับ บั้งที่ 6 โรงเรียนแค่โพนเมือง วงเล็บไผ่สีทองครับ บั้งที่ 7 หมื่นทิพย์ บั้งที่ 8 ส.พรพิมล บั้งที่ 9 คุณน้ำยืนนะครับ บั้งที่ 10 โกแก่ บั้งที่ 11 ทุเรียนทอง จระเข้ทองนะครับ บั้งที่ 12 กุ้งเจริญทรัพย์ บั้งที่ 13 หนองบกเบิกฟ้า บั้งที่ 14 ฟอร์ดหอมแดง บั้งที่ 15 ลูกแก้วอีสาน บั้งที่ 16 ส.บุญยืน บั้งที่ 17 อีหล่ามาเอง บั้งที่ 18 ศิษย์มีครูนะครับผม บั้งที่ 19 อูธนวัฒน์ฟาร์ม บั้งที่ 20 น้องเอเดน วงเล็บวุฒิชัยเบิกฟ้า บั้งที่ 21 ฟ้าสีคราม บั้งที่ 22 อินทรีขาวเจ้าเวหา บั้งที่ 23 ส.อนันตโชค บั้งที่ 24 ผู้ใหญ่สมศักดิ์นะครับผม คาบักเงาะสองแบ่งแดงนะครับ <laughs> แก้วนะครับผม ตุลาการโดยเรดาร์แทนนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ